นะครับเพื่อไทยบอกซักฟอกแน่รัฐบาลผิดพลาดหลายเรื่องลั่นไม่มีฮั้วกับภูมิใจไทย นะชนินนะครับยันพรรคเพื่อไทยพร้อมอภิปรายไม่ไว้วางใจในเวลาที่เหมาะสม นะครับ รัฐบาลทำผิดพลาดหลายเรื่องลั่นไม่มีฮั้วกับภูมิใจไทยก็เอาสิครับ ถ้าเพื่อไทยกล้าจริงก็อภิปรายไปเลยพรรคเดียวครับ นะกล้าจริงไหมแต่ถามผมผมว่าไม่กล้าจริงหรอกเพราะอะไรถ้าคุณไปอภิปรายเขาสมัยหน้า มีการเลือกตั้งขึ้นมาแล้วเขาจะจับมือกับคุณไหมถ้าคุณไม่ได้จับกับภูมิใจไทยแล้วคุณจะมีโอกาสได้เป็นรัฐบาลไหมล่ะ ผมว่าไม่น่ากล้านะคิดเอาเองนะผมคิดเอาเองนะ มองในแง่การเมืองนะ นอกนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วก็จะเป็นเรื่องของทีมหมอนทองนะครับที่ชนะใจประชาชนแต่ไม่ได้เป็นแชมป์นะครับ ไม่มีอะไรนะครับนอกนั้นจะเป็นข่าวดราม่านะครับ นายทหารชั้นผู้ใหญ่สั่งให้ผมหยุดยิงไม่ให้บุกกัมพูชาอดีตแม่ทัพกุ้งเขาว่าอย่างนั้นทั้งที่ก็เป็นทหารด้วยกันนะแต่ทำไมก็มีความคิดอะไรแบบนี้ นะมาซัดกันเองนะ นะครับนอกนั้นก็เป็นเรื่องดราม่าด้อยค่านมวัว ในรายการวูดดี้นักวิชาการคิดบอกว่าเป็นข้อมูลที่บิดเบือน ด้านวูดดี้ แล้วก็เม แจงไม่ได้บอกนมไทยไม่ดีแค่ชวนตั้งคำถามกับสิ่งที่เรากินอยู่ทุกวัน นะครับนี่ก็เป็นดราม่าเหมือนไปด้อยค่านมวัวนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ ว่ากันไปดราม่ามันเยอะสมัยนี้ มีอะไรบ้างครับ มีอะไรบ้างครับ มีอะไรเนี่ยดูแล้วมันก็ข่าวซ้ำๆนะ ข่าวซ้ำๆไม่ค่อยมีอะไรนะวันนี้นะ ดูไม่ค่อยมีอะไรนะครับนะใครมีปัญหาข้อกฎหมายอะไรก็สอบถามก็ได้นะครับยินดีรับใช้ครับ มีแต่เรื่องสแกมเมอร์ นะครับ แล้วก็มีแต่เรื่องเนี่ยทหารตัดทหารเนี่ย แม่ทัพอดีตแม่ทัพภาค2กล่าวหามีผู้หลักผู้ใหญ่ระดับรัฐมนตรีสั่งหยุดยิง นะครับบิ๊กเล็กบอกสาบานไม่เคยสั่งการนะครับทหารเล่นกันเองนะ รักชาติทำไมจะมาซัดกันเองแล้วกูละเหนื่อย <laughs> มีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะดูข่าวเคอไม่ค่อยมีนะ มีอะไรบ้างเนี่ย มีอะไรบ้างเนี่ย การเมืองคือการละคร คนดีอยู่ไม่ได้หรอก นะครับ อาจารย์ข่าวหมอแอร์เป็นยังไงบ้างไม่ทราบเลยนะเดี๋ยวถามทนายให้เพราะว่าผมสนิทกับทนายเอี้ยงนะ ทนายเอี้ยงกับน้องรักผมเป็นทนายหมอแอร์นะเท่าที่ทราบหมอยังอยู่ในเรือนจำ นะครับนะเดี๋ยวถามทนายก็ให้นะจะอยากรู้อะเพราะผมสนิทกับเขาดีเพราะเอี้ยงเขาเป็นทนายให้กับหมอแอร์แล้วก็เป็นทนายให้กับ คุณอะไรดิวอริสลา นะครับ เสื้อแดงไหว้สนธิก็เป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับผมนะเขาอยากไหว้กันก็แล้วแต่ นะครับคุณสนธิเขาก็เป็นเขาเรียกนักเคลื่อนไหวทางการเมือง นะครับใครเป็นนักการเมืองก็อยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีเพราะว่าเขาจะได้พูดให้เราดูดี นะครับ นะครับจุกรูนะครับ สบายๆนะครับใครมีอะไรก็ถามกันมา การเมืองไม่มีมิตรแท้ และศัตรูถาวร ก็ทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับผลประโยชน์มาลงตัวก็จบอะไม่ว่าสีอะไรแล้ว นะครับ นะครับ2 ชั่วโมงที่ผ่านมาบิ๊กโอพลตำรวจตรีธินกรโต้เดือดปฏิเสธร่วมทีมจับสสชนภัทร พร้อมแจงคดีบุกจับอดีตรองผบ.ตร.คดีเว็บพนันยันไม่มีใบสั่งการเมืองทำตามพยานหลักฐานไม่ได้เตะตัดขาใครลั่นไม่สังกัดค่ายไหน สังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ว่ากันไปตำรวจกับตำรวจ นะมีอะไรอีกวะวนไปวนมาข่าวสารไม่ค่อยมีอะไรนะ นะครับจุกรู มีข่าวอะไรเขมรกับมันสำปะหลังทะลักเข้าไทย อ๋อหมายถึงว่าทั้งข้าวทั้งมันสำปะหลังทะลักเข้าไทยนี่ผมไม่ทราบนะไปเอามาจากไหนนะคุณเกียรติพงศ์สุริวงศ์ ผมไม่รู้เลยนะ โอ้ FC ผมนี่รู้ดีนะครับรู้ดีนะฮะ นะครับจุกรูใครมีอะไรก็ถามมานะ พลเอกณัฐพลรัฐมนตรีกลาโหมรับรองด้วยเกียรติไม่ใช่คนที่โทรไปขอให้แม่ทัพภาคกุ้งหยุดยิง ก็ว่ากันไปก็ไม่รู้เขาจะพูดกันทำไมนะ ทหารด้วยกันก็ซัดกันเองอ่ะ อะไรกันวะ งงไปหมดวะ มีอะไรใครอยากถามอะไรก็ถามมานะ นะครับเดี๋ยวดูดิ คอมเมนต์อะไรต่างๆนะ นะฮะ นะครับ นะครับนี่อะไรคุณอังเขาบอกนะกู้ภัยที่แย่งคนแล้วยิงกันเป็นยังไงบ้างตำรวจเขาดำเนินคดีไปแล้วครับที่แย่งคนเจ็บกัน นะครับ การเมืองเลือกตั้งเสร็จน่าจะจบเหมือนกีฬานะครับคุณภัยจิตนะครับ คุณเฮียงเปิดค่ามองเห็นให้แล้วครับขอบคุณครับ ทหารตำรวจซัดกันเองธรรมดาครับเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ ไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร คุณนเลงมีเงินนะทำอะไรก็ได้ครับอ๋อไม่รู้จะทำอะไรล่ะ นะครับ บิ๊กโจ๊กผมชอบฟัง อ๋อครับครับก็ว่ากันไปครับทุกอย่างก็ว่ากันตามพยานหลักฐานนะ สถานการณ์น้ำท่วมเป็นยังไงก็ยังท่วมเหมือนเดิมนะครับโดยเฉพาะอะไรจังหวัดอยุธยาวันก่อนนักข่าว2คนมาบัญชากับใครว่าบอยช่อง7เขาบอกว่าโอ้โหน้ำท่วมหนักสงสารคนอยุธยาครับหนัก นะเป็นแหล่งรับน้ำเลยก็ฝากท่านนายกดูแลหน่อยนะครับ คุณทวีสวัสดีครับทนายเดชาต้องทำใจครับท่านทนายไม่รู้จะพึ่งใครแล้ว นะ ตำรวจบางคนก็เป็นจุดๆๆอ๋อนะครับก็ตำรวจมีตั้ง 2-3 แสนนายนะคนไม่ดีก็ต้องมีบ้างอ่ะ นะเป็นธรรมดาอย่าไปเหมารวมอย่าไปด่าเขารวม มีอะไรบ้างวะเนี่ยไม่รู้จะอะไรดูมันซ้ำๆนะข่าวมีอะไรไหม นะครับ ทอร์นาโดถล่มในบราซิล เสียชีวิต6ราย นะครับน่ากลัวนะธรรมชาติเนี่ย แก้รัฐธรรมนูญเสร็จ เดือนพฤศจิกายนปิดทุกช่อง โหว่กฎหมายกรรมาธิการทุกคนหนุนปลดล็อก